สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ใส่อยู่สามรอบนะครับ รอบแรกนี่เป็นยูเรียนะครับ ยูเรียอย่างเดียวเลยนะครับ 4600 นี่ใส่ไปหนึ่งกระสอบนะครับ เบิดนี่ละหนึ่งสอบ รอบสองนี่ก็ใส่อยู่ประมาณยูเรียผสมกับ 16-16-8 นะครับ กับปุ๋ยสูตรสองลูกนะครับ สองสอบ อย่างละสอบนะครับ เป็นสองสอบ รอบสุดท้ายนี่ก็สูตร 15-15 นะครับ สูตรเสมอไปเลยนะครับ ตอนนี้อายุข้าวได้ 90 วันเต็มนะครับ ก็ออกรวงคือว่าใกล้แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวถ้าหมู่เพิ่นถอกบ่ทันกันอีกจักหน่อยนะครับ อาทิตย์หน้า หรือ 2 อาทิตย์ต่อนี่น่าสิได้เกี่ยวแล้วครับ สำหรับข้าวนาปรังปีแรกในการทำนาของผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ราคาข้าวก็ช่วงนี้ก็ว่าขึ้นมา 11 บาทแล้วนะครับ ก็ไคอยู่นะครับ ได้เลขสองหลักอยู่เพิ่นว่า ครับ มาเบิ่ง เดี๋ยวช่วงเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงว่าได้ทั้งเบิดจักตันนะครับ แต่ว่าข้าวปีนี้ก็ โอ้ งามดีอยู่ครับ ถือว่าคุ้มค่า ได้ยินแต่ราคาข้าวก็คุ้มค่าแล้วนะครับ แต่ว่าฮอดมื้อขายจักสิเหลือจักบาท เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับ